สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์โยโรที่ประหลาดปอนที่ประหลาดคำในบิตคอยน์ประจำที่ 28 กันยายน 2566 นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning ดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะร่วงลงมาข้างล่างนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่า มีโอกาสนะที่ราคาจะ หลุดลงมาได้ก็ราคาตอนนี้มันยังไม่หลุดต่ำกว่านี้นะครับก็ลงมาแถวบริเวณ นี่ครับ 05091 ซึ่งมีโอกาสที่จะ ลงมาถึง 02697 นะก็ลงมาต่ำระดับนะครับผม ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็ถ้าดูใน weekly ถ้าดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยในระหว่างที่มันลงเนี่ยมันก็ต้องมีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะก็อาจจะขึ้นมาแถวบริเวณที่ 1.05687 นะ ก็ถ้าไม่ผ่านที่ 05687 นี่มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ดูที่บิตคอยน์ดูที่ปอนด์กันบ้างนะปอนด์จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงนะลงมาค่อนข้างลึกนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลบก่อน <coughs> แล้วก็ จริงๆเราสามารถ ที่จะขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้ได้แต่มันไม่ทะแยง ผมเน้นเส้นขนานเป็นหลักนะครับ แล้วพอเป็นเส้นขนานเนี่ยเราก็ใช้กรอบอีกกรอบหนึ่ง นี่ครับเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ทองไอ้บิตคอยไอ้ปอนด์ก็อยู่ในกรอบของแนวโน้มนะครับซึ่งค่อนข้างจะชันนะครับค่อนข้างจะชันมีโอกาสที่จะ ลงมา เราต้องดูในกราฟของ ย่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ ก็มีโอกาสนะที่จะลงมาที่ 1.17922 นะก็ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะสำหรับผมนะแต่ก็ต้องลุ้นนะว่า ระยะทางที่มันไกลอย่างนี้เนี่ยจะหยุดเอาไว้ได้ไหมนะอยู่ตรงไหนนะครับ หรือจะเป็นที่บริเวณนี้หรือเปล่าที่ลงมาแค่นี้นะครับผม ดูที่ทองคำกันบ้างโอ้โหทองคำค่อนข้างที่จะ ระเนระนาดนะต้องบอกว่าระเนระนาดเพราะว่าราคาทองเนี่ยมันร่วงลงมาเยอะมากแล้วก็ <coughs> ล่าสุดนะ1872นะ ก็ร่วงนะร่วงอย่างเดียวนะผม แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะลงต่ำมาที่ตรงบริเวณนี้ นะ1810นะผมก็แน่นอนว่า เป็นไปได้ พอสมควรนะ1810นะครับผม ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า ราคาจะสามารถยืนได้ไหมนะครับผมที่ตรงบริเวณนี้นะครับผม ดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับเมื่อวานนี้ก็ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ ไม่เกินกรอบนี้แล้วก็ร่วงทันทีเลยโหค่อนข้างที่จะแรงนะครับสำหรับใครที่ ซื้อ Bitcoin ไว้แล้วก็คิดว่าชะล่าใจแล้วจะปล่อยมันจริงๆมันไม่ได้นะ ก็ต้องเกาะติดนะครับผม ก็ ราคาไม่ได้ลงทำโลใหม่นะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันดีนะครับ ไม่ได้ลงมาทำโลใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปที่ ตรงบริเวณไฮเดิมอีกครั้งหนึ่งที่26757นะผม ประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin 3 คู่นะครับ สำหรับใครที่อยากเรียนการเทคนิคจารย์เปิ้ล ติดต่อจารย์เปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับนี้